นักเรียนเคารพ
อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก่อนเหนือสิ่งอื่นใดคุณครูขอทบทวนความรู้เก่าก่อน ความรู้เก่าเมื่อคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปครับ คุณสมบัติของวัสดุ วัสดุแต่ละอย่างมีคุณสมบัติทางกายภาพที่แตกต่างกัน ดังนั้นเวลาจะใช้ประโยชน์ หรือจะเอาไปทำอะไรสักอย่าง บางอย่างสามารถใช้แทนกันได้ บางอย่างใช้แทนกันไม่ได้ ถูกไหมครับ อ่ะวันนี้คุณครูเตรียมของมาเยอะเลย นักเรียนรู้ไหมอยากรู้ไหมว่าคุณครูจะพาทำอะไร อยากครับ คุณครูจะพาทุกคนเล่นเกมครับผม อ่าอ่าแต่ต้องฟังก่อน ก่อนที่จะเล่นเกม คุณครูจะให้ทั้งหมดจับกลุ่มใหม่ โดยการที่คุณครูจะใช้โปรแกรมนะครับ คุณครูอนุญาตใช้โปรแกรมในการจับกลุ่มเลยนะ หนึ่ง ทีมที่หนึ่งทีมที่สองทีมที่สามทีมที่สี่ทีมที่ห้าและทีมที่หก ตอนนี้นะครับ นักเรียนก็ได้กลุ่มใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะเล่นเกมก็ต้องฟังกติกาหรือเงื่อนไข พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วค่ะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกติกากันเลยครับ
เงื่อนไขและกติกาการเล่นเกม ดังนี้ ตัวอย่างผลการตัดสิน มีดังนี้ รายการสินค้ามีดังต่อไปนี้
หลังจากฟังกติกาแล้ว มีนักเรียนคนไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจไหมครับ ไม่ค่ะ อ่ะถ้าทุกคนไม่สงสัยนะครับ คุณครูจะให้เริ่มออกแบบ โดยคุณครูจะให้เวลา สิบ นาที หลังจากนั้นร้านค้าจะเปิด แต่อย่าลืมนะครับว่าร้านค้าเปิดกี่รอบ สามรอบ รอบละกี่นาที ห้า นาที โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วออกแบบได้เลยครับ
เธอเธออุปกรณ์สองอย่างนี้มันเกินหนึ่งพันละเด้เอ็งทำไงดี
เขาว่าเราเปลี่ยนจากที่จรวดเป็นหนังยางดีไหม
เออเขาก็ว่าดีพวกเธอว่าไง
ก็ดีนะจะได้ประหยัดอ่ะ
เออคุณสมบัติมันก็เหมือนกันมันใช้แทนกันได้อยู่
เออโอเคโอเค
เพื่อนๆเราจะทำยังไงกันดี
เราว่าใช้พลังงานหนังยางดีไหม เราเคยไปถามผอผอบอกว่ายางมีคุณสมบัติยืดหยุ่น เราว่ายางก็น่าสนใจเหมือนกันนะ
ป่างั้นเราทำกันเลย
เนเอิญคิวเอ็งทำแบบไหนดี เฮ้ยใช้หนังยางดีไหมเราว่าสวยดี ทำยังไงก็ได้ เอ๊ะเหมือนเขาเคยเห็นที่ไหนนะ อ๋อ ในอินเทอร์เน็ตไง เขาใช้ลูกโป่งทำ งั้นเราใช้ลูกโป่งทำดีไหม ดี
นักเรียนครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สิบ นาที ร้านค้าจะเปิดแล้วนะครับ ดังนั้นขอให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทน ออกมาซื้อสินค้าได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยครับ
เราก็ต้องเป็นทีม
เออตังทอนครับตังทอนครับ
A few moments later.
จะทำอะไรกันดีอ่ะ แล้วทำตัวโดดไปคือจอฟ้าเลยการทำของ ก้อน รอเชือกเราโอเคนะ โอเค
อ่านักเรียนครับตอนนี้นะครับ ร้านค้าจะเปิดรอบที่สองแล้วกลุ่มใด หรือรถคันใดพบปัญหานะครับสามารถออกมาซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมได้อ่าเชิญเลยครับ ร้านค้ารอบที่สามเปิดแล้วนะครับรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับถ้าปิดแล้วปิดเลยนะครับกลุ่มไหนมีปัญหาสามารถออกมาซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับการทำรถกลุ่มไหนทำรถเสร็จแล้วบ้างยกมือขึ้น ไหนคุณครูขอดูรถหน่อย อ่ะให้ทุกคนโชว์รถของกลุ่มตัวเองมาหน่อยโอ้โห แสดงว่าพร้อมแล้วใช่ไหมครับที่จะลงไปแข่งรถข้างล่างพร้อมหรือยัง โอ้โหถ้าพร้อมแล้วขนาดนี้ไปกันเลยครับผม อ่าตอนนี้ครูก็พาทุกคนนะครับหลังจากทำรถเสร็จแล้วครูจะให้ทุกคนได้แข่งรถกัน แต่ก่อนอื่นเห็นเส้นสีแดงไหมครับ อ่าเส้นสีแดงคือจุด สตาร์ทหรือจุดปล่อยรถทุกคนจะต้องตั้งอยู่ที่จุดเดียวกันนะครับพร้อมหรือยัง อ่านักเรียนครับ ตอนนี้เราแข่งรถเสร็จหมดทุกกลุ่มแล้ว เป็นยังไงบ้าง สนุกไหม เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้ทุกคนขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อที่จะไปแชร์และไปเล่าสู่ฟังว่า เรามีวิธีการหรือแนวคิดในการสร้างรถอย่างไรนะครับ พร้อมหรือยัง ไปเลยครับ ตอนนี้นะครับก็ทุกคนก็ได้แข่งรถเสร็จแล้ว ก่อนที่คุณครูจะประกาศผล คุณครูอยากให้นักเรียนแต่ละกลุ่มได้แชร์แนวคิด หรือวิธีการทำของกลุ่มตัวเองเนี่ยให้เพื่อนๆได้รู้บ้าง เออขออาสาดีกว่า ก่อนอื่นขออาสากลุ่มไหนจะอาสาออกมาเป็นกลุ่มแรกครับ โอ้โหอ่ะขอเชิญกลุ่มธนิดา and the Gang ครับ เชิญเลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนิดาศิริเรือง เป็นตัวแทนของกลุ่มกล่องนมไม่วิ่งไม่ว่ากัน วันนี้พวกเราจะออกมาอธิบายวิธีการทำรถ ล้อรถของเราทำมาจากฝาขวดน้ำเพราะทนทานและมีลักษณะเหมือนล้อจริง ตัวรถของเราใช้กล่องนมเพราะมีน้ำหนักเบาและมีลักษณะคล้ายรถยนต์ ที่เลือกใช้พลังงานลมเพราะพลังงานลมไปได้ไกลกว่าพลังงานจลน์ เรื่องเงินเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บกลุ่มพวกเราพิชิตระยะทาง
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงวัฒนาพรคำชู เป็นตัวแทนของกลุ่มหนังยางอย่างเฟี้ยวแวะกินเกี๊ยวตรงทางโค้ง วันนี้กลุ่มพวกหนูจะมาอธิบายแบบรถ รถของเราทำมาจากไม้ไอติม เพราะมีราคาที่ถูกและมีขนาดที่เบา สอง ทำมาจากฝาขวดน้ำเพราะมีคุณสมบัติคล้ายล้อรถที่เราใช้พลังงานหนังยางเพราะคิดว่าจะไปได้ไกลและตรงขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเทพรัตน์สุปฏินังเป็นตัวแทนของกลุ่มกล่องนมจะไปไหมนะ
อะไรนะ
กล่องนมจะไปไหมนะตัวรถของเราทำมาจากกล่องนมเพราะมีน้ำหนักเบาล้อเราใช้ฝาขวดน้ำจะเห็นว่ารถของเราคล้ายคล้ายกับกลุ่มของธนิดา จะแตกต่างที่แกนรถ แกนรถของเราใช้เป็นตะเกียบ เพราะมีความทนทาน รถของเราใช้เงินเยอะ แต่ว่าวิ่งไกลแน่นอน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพงษ์วิมาย ตัวแทนของกลุ่มตะเกียบสูตรตรัง แบบรถของผมคือผมได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่ง แต่ผมปรับให้เหลือสามล้อ เพราะราคามันถูกกว่าสี่ล้อ และที่เราใช้ลูกปิงปอง เพราะมันวิ่งได้เหมือนฝาขวดน้ำ แต่มีราคาถูกกว่า กลุ่มเราเน้นประหยัดวิ่งได้ไกลไปสุดทางครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรดาสมดุล เป็นตัวแทนของกลุ่ม ไม้ไอติมสุดประลัง ปังไม่ปังไม่รู้ค่ะ แบบรถของเราคล้ายๆกับแบบรถของกลุ่มอื่นๆค่ะ แต่แบบรถของเราเน้นที่ความทนทานค่ะ และความมั่นคงของตัวรถค่ะ โดยตัวรถของเราใช้เป็นไม้ไอติมค่ะ และล้อมีทั้งหมดสี่ล้อค่ะ เพราะหนูคิดว่าจะสามารถกำหนดทิศทางได้อย่างแน่นอนค่ะ และรถเคลื่อนที่ไปได้ไกลค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศรีธิดาคล่องชอบ มาจากกลุ่มสามล้อมาแรงไม่แซงได้ไง เราได้แรงบันดาลใจมาจากรถฟอร์มูล่าของชาวม้งในอินเทอร์เน็ต เราจึงออกแบบให้คล้ายๆกับของเขา จะเห็นว่ารถของเราจะคล้ายๆกับกลุ่มณัฐพงศ์ แต่เราเลือกที่จะเอาล้อหลังเป็นตัวมั่นคงให้รถวิ่งได้ไปไกลๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจาก ที่ทุกคนได้ เอ่อเล่าเล่าและแชร์นะครับ วิธีการสร้างรถแล้ว เราก็จะมาพูดสรุปถึงบทเรียนในวันนี้นั่นก็คือ แนวคิดเชิงคำนวณที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมรถของเล่น แนวคิดเชิงคำนวณนะครับ จะมีทั้งหมดอยู่สี่ขั้นตอน เหมือนที่คุณครูเคยสอนไปแล้ว ขั้นที่หนึ่งแยกย่อยปัญหา ขั้นที่สองการหาแบบรูป ขั้นที่สามการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งไป และขั้นที่สี่คือขั้นตอนหรือกระบวนการวิธีการทำนะครับ โอเคอ่ะขั้นที่หนึ่งการแยกย่อยปัญหาใครบอกครูได้บ้างว่าได้อะไร โอเคอ่ะ lady first เลยครับ
หลังจากที่เราทราบปัญหาที่ครูกำหนดให้ พวกเราก็มาช่วยกันคิดว่าเราจะออกแบบอย่างไร ใช้พลังงานอะไร ที่จะทำให้รถของเราสามารถอยู่ภายใต้เงื่อนไขและกติกาค่ะ
อืม โอเคอ่ะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ ขั้นที่สอง คือ การหาแบบรูปรูปแบบไหนใครตอบได้บ้างอ่ะกูอยากได้นักเรียนชายอ่ะขอเป็นนักเรียนชายหน่อย อ่ะโอเคอ่ะ
การหารูปแบบของรถที่จะทำ เช่น เราจะทำรถที่มีรูปแบบคล้ายรถเก๋ง เราจะใช้วัสดุอะไร หรือถ้าอยากทำเหมือนรถแข่งต้องใช้แบบใด
อ๋อ ปรบมือหน่อยครับ ผ่านไปแล้วนะครับสองขั้นตอนขั้นแรกการแยกปัญหา ว่าเราจะทำรถอะไรพลังงานอะไรขั้นที่สองการหาแบบรูป เราจะเอาต้นแบบมาจากรถอะไรอ่ะขั้นที่สามการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งอ่ะไหนใครตอบครูได้บ้างอ่ะโอเคอ่ะจิรดา
หลังจากได้แบบรถแล้ว เราจะต้องรู้ว่าเราจะใช้วัสดุอะไรทำรถและวัสดุอะไรที่ไม่จำเป็นในการทำรถของกลุ่มเราค่ะ
อืมอ่ะปรบมือหน่อยครับ อ่ะ ขั้นตอนสุดท้าย กระบวนการวิธีการอัลกอริทึมนะครับอ่ะ ใครจะตอบครูได้บ้าง อ่าเอาใกล้ๆนี่อ่ะสุธิดาเชิญเลยครับ
หลังจากที่เราได้มีการวางแผนในการสร้างรถ เลือกวัสดุอุปกรณ์ในการทำรถ เราก็ได้ทำตามแบบที่เรากำหนดขึ้น และได้ช่วยกันคิดแก้ไขปัญหาจนรถของพวกเราสำเร็จ
อ่าโอ้โหอ่ะ สุดยอด ก็ นี่ก็คือ สี่ขั้นตอนของแนวคิดเชิงคำนวณนะครับ ในส่วนต่อไปเป็นช่วงที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือการประกาศผลผู้ชนะ ใครคิดว่ากลุ่มตัวเองจะชนะยกมือขึ้น โอ้โห บางกลุ่มยกหมดเลยบางกลุ่มยกหัวหน้าห้องคนเอ้ยยกแค่หัวหน้ากลุ่มคนเดียวอ่ะนะครับสำหรับกลุ่มที่ชนะได้แก่ กลุ่มของจิตรดามินตรา สำหรับผลคะแนนนะครับเพื่อความกระจ่าง ดังนี้ครับ หลายคนก็เห็นคะแนนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครูสิ่งที่ครูอยากให้ ได้รับไปอย่างที่บอกไว้นะครับก็คือกระบวนการขั้นตอนการคิด แนวคิดเชิงคำนวณเอาไปใช้กับทุกๆวิชาหรือเอาไปใช้ในกับชีวิตประจำวันนะครับอ่ะ สุดท้ายนี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้า
นักเรียนเคารพ